เอาสบายดีพี่น้องป้ากูคนน้องมือนี้ฮัลสิเปดคอนเทนต์ซอยเรืออีกพี่น้องเนาะมือนีสิเปตคอนเทนต์ซอยเรือแม่ผู้ทีนอนอยู่บ้านหัตด,ดูผู้นอนอยู่กลางเหล่านาะคอนเทนต์นี่ก็ถือว่ามาจากผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเมืองโซเล่นาะพี่น้องเนาะเพื่อนกาได้เห็นคลิปอยู่คอยเอาลงซอยเรือเนาะเพื่อนกามีความวิญูาณงซานนั่นแหละแล้วก็พ่อมีแบ่งปั้นนาะเพื่อนกาเลย เก็บกันผู้เล็กๆน้อยๆฝากเงินมาในจํานวน2องหาสิบดอลลาร์เนาะเพื่อนนายคอยไปซอยนี่สองดอลลาร์เพื่อนนายค่ามุกน้ำมันค่อยห้าสิบดอลลาร์เนาะขอขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอยู่มังนอกไลๆเนาะไายซื้อเพื่อนกัผู้ที่หนึ่งพี่น้องทั้งหมดเพื่อนกับประมาณสองสี่หกคนเนาะผู้ที่หนึ่งกัเป็นแม่จะําสมัยเนาะพิมพ์สนุกเนาะแม่คําสมัยผู้ที่สองกัเป็นแม่เงียน ตีมุยเนาะผู้ที่สามกับแมนแม่สุริน tha คุ้มค่ำเนาะผู้ที่สี่กับแมนแม่จันงวนแก้วมณีวันเนาะขออนุญาตเสียงเด้อพี่น้องผู <c oughs> <c oughs> ้ที่หากับแมนพอโปหลวงเนาะโปหลวงดังเนาะผู้ที่ห้านะผู้ที่หกกับแมนแม่งวนแก้วเนาะอินซีทเซนเนาะผู้ที่เจ็ดกับแมนพอ คํำพันเนาะจากบ้านแกกูเนาะก็อยู่ประเทศฝรั่งเศสคือกันเนาะคนฝากเงินมาให้คือคนเราแลสองร้อยหาสิบดอลลาร์เนาะให้ไปสรอยเรือบ้านนี้คอยก้ได้ขี่รถจักไปถามก่อนมือเสานี่ว่าขาดคืนยังแน่จากได้ยังและซีซือมาให้คนเลยว่าเราก็เลยบอกเขาว่ายังได้บักพริกเกลือเป็นนัวปลาแดกยังนี่เนี่ยแล้วก็เขากินแล้วก็สำคัญไม่รีดแล้วยังไรกับผู้อีแล้ววะ <c oughs> ส่วงนี้ก็ย่ำผลนนะนะพี่น้องเรบ้านนี้บุมีกระพุ้ยตรงหนามลรวว่าได้กระพุ้ยซองหน่วยเน, <c oughs> นาะเพราะฉะนั้นแหละคอยกันทีไปซื้อกระพุ้ยแล้วก็ซื้อเข่าให้เนาะเ <c oughs> พราะว่าพอคำพันกับเมียเราเนาะได้บอกว่าซื้อเข่าแพ้เราเดื่อจากช่องซอเพราะฉั้นเนาะแล้วก,ก,ลก็ซื้อซีดมูซื้อมาใหม่เนี่ยย่งต่างๆกันแหละเนาะแล้วลก็เงินเหลือเท่าไรแล้วก็สีหมอกไปเราเลยเนาะพี่น้องยูทูบส่วงนี้ก็จะเป็นอะไรพี่น้องจกเงินจกค้ามโซ่อะไรจะดีได้เด็ดในสองยูทูบ ซ่องคอยต้นคอยไปซื้อรถนี่ยก็ถือแบนติดแดงเลยย้อนว่าเห็นเงินคอยเงินเงินหายเนาะกาสิบอยยามสิบอยเห็นปะไหนเนี่ยแต่ก็เสียมันก็นต้องได้เอาลงกไนู่น,นหนึ่งอะไรแบนก็ว่าผู้เป็นแน่นอนแอดมินยูทูบก็จะสูแบนเด้อเพราะว่านี่มันเป็นคลิปซอยเรือนะเนาะไปพี่น้องไปเปิ่ยบรรยากาศน้วกันซีไปซื้อเครื่องซื้อยังพวกแหละไปเด้อยนี่เรืออะไรเอลันสามลันสามเนะา,นามนะมีแต่เด้อเอาเนาะพี่น้องตอนนี้กา กำลังเดินทางมาซื้อกระพุ้ยเนาะพี่แล้วมาซื้อกระพุ้ยกับมาซื้ออยู่บ้านนากระเด้าพี่ใกล้หน้าปงมาพี่พเนาะใช่หรื <c ười> กระพุ้ยเขวินผู้หนุ่ยเว้เนี่ยผู้คนเลี้ยงโอ้เนี่ยพี่น้องกระพุ้ยนี่จากบ้านของพี่ก็ประมาณสักก,ก,สกกิโลกรัฐเลยสักกิโลไปกลับก็สี่สิบกิโลแล้วพี่น้องนี่แหละเออสิลงไปทามึงวันละค่าเท่าไรแถวบ,บ้านมุมี้พี่น้องกระพุ้ยพี่น้องแบบนี้สองแสนหาคนวะ ัวใหญ่หน,นิสองเซนแปดขอเช่าตัวใหญ่เลยพี่น,ออน้องเห้อเราะพี่น้องซื้อกระผุ้ยแล้วเราขึ้นรถและสองหน่วยเนาะเอาพี่น้องกับประมาณนี้เนาะมีแพรบแล้วก็มีขนมห่าทงแล้วก็สุรด,ดทงใไงสองทงกระเท,งท,งทียมมะเพีกเนาะกระสอผมกับบัวชิซื้อยังเน่ครับก็ประมาณนี้เราว่าอย,ยาไก่บักพีกเกลือเปน็ปนนุ่งเอาพี่น้องที่ได้เกลือเลยเอา เอาทงเลยล้ะไรหน่นเอาเลยเอาหาทงสองเซนแปดสิบสี่เนาะโอเคอะไรเป็นห้าสิบบอนัสเบิร์ดทงหนึ่งเซนชาหกเซ็นชาพันเนาะน,น,นี่ไม่ขาดพี่น้อง มาซสาือซอยเล่าเดียวเวยนอื่นหรอกเฮ้ยโลเทยมังกรใหญ่ฮะมาดีดีโลเทไของยักเหมึงโลซาพัดบ่มึงง้อดิฮะรวมเไงหกสิบพันสามแสนสามแสนมัวนีเอาอพี่ดอกมาอีกแล้วมาหอดแล้วมาเจอกันอีกแล้ว มดได้แว่เคลื่อนเลยออกไปซื้อเคลื่อ,น,น,อ,น,น,าาอนแล้วก็มาเลยพี่น้องเนาะเมืองบรรยากาศนหมืกันเรากันนาซีดีใจนะฮะเศรษฐีวันนี้เห็นอยู่กล้วยอู่มอดใศรดีวะเงินทั้งหมดนั่นสองลอยนาะพี่น้องสองลอยลา้อลาไปแหลกเป็นเงินกีบกันเดี๋ยวนี้เงินบาทไอ้เงินดอลลาร์ขึ้นกัน หนึ่งล้านสามแสนพี่น้องก็ได้อยู่สองล้านหกเนาะคอยซื้อไปทั้งเบิดกับเบิดอยู่ประมาณล้านล้านหกแสนป้ายนี่แหละเงินกับสีเหลืออยู่ประมาณเก้าแสนเจ็ดสิบหกพันเนาะแล้วก็สิหมอมให้เราเบิดเนาะแล้วก็สิเงินเงินหมอบเงินให้เราหันกับที่จริงแล้วเห็นเงินนี่ยมันผิดกดยูทูบซ่องคอยถือแบนเลยแต่หนึ่งย่อนเงินเงินนี่เนาะแต่ว่ากระิเงินให้เราอีกคือเก่าลองมันคงจะเป็นอะไรนาะพี่น้อง <filing> <pol> เงินทีเหลือนี่ก็สิม่อมไปเราเลยเนาะไปไปเบิ่งกันเอาเอาไดีเอาเาื้ไม้เอามากไม้เบ้ไนบาไหนก็แจกนกกันเลเอามากไม้หม้อตันี้เอาม่เลยมีก็เส็นขนมบักพริกเครือเป็นงัวแทบตู้ใจจะแตกตู้จะบ่อคอยแน่โคบสในนี่

ờ là nhỏ ông này cái này cho bác sĩ này. lại ừ ừ ừ Đây ừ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  แบบสองเส้นหากระมีมันหน่อยผมว่าเอ็นนี่ต่ว่าหล่างก่อนเซนก่อนเนอะนี่จะหนัโอ้ยคือดันแล้วไม่ต้องสับกัน ลโอ้เ่ยังอันนั้นลีเดอร์ของซอยน้ำผู้ใหญ่ใจดีบรอยู่ประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าคนล่าห้องนี่แหละเพื่นเห็นคลิปแม่ที่ว่าขอยมาซอยเรืออะไรเพิ่นกาพ่อมี่หล้วก็อยากแบ่งปันรู้ตัวธาตุแล้วก็ซอยเรือนะเนาะแล้วก็สิบอล็อกสื่อลีเด้อมีแม่คำสมัยพิมพ์สกุลกั้นแล้วก็แม่งวนตีมวยเนาะแล้วก็แม่สุรินท่า คุ้มคำเนาะแล้วก็แม่จันงวนแก้วมณีวันแล้วก็ลูงโฟลวงเนาะดัด้งแล้วก็แม่มอนแก้วพิมเสนเนาะแล้วก็พอ่ออ่าคำพันพอ่อคำพันอย่างคนบ้านยังกูเราอยู่ประเทศฝรั่งเศสเมืองเมืองโซเลเออได้ฝากเงินมาเป็นจำนวนสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ เราให้ข่อยมาซอยเรือผมเจ้านี่สองล้าดอลลาร์หันชิลล่าเราให้คอยคาน้ดมัดนอคอของพวกก็ใจพอหลายๆายมือกูขู่คนอย่างนะแล้วข่อยก็เดี๋ยวมาถามเพิ่นก่อนเนอเมื่อเช้านี่ว่าเพิ่นขาดเคิร์นนมีอยังแหน่คอยซื้อมาให้เจ้าก็บอกว่าอย่งไรอยังแหน่ไรกรปุ้ยเออจย่างไรกระปุ้ยจยงไดเเป็นนัวเออเป็นนัวปลาแดกปลาแดกบดคนซื้อทำนี่เออซื้อเป็นนัวเกลือนี่มะพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขนมแล้วก็แพร ล้วการเขาสองสอบเนาะการได้ละเอียดเดี๋ยวเชาให้เบิ่งถ่ายคลิปพี่น้องล้วการบันนี้เงินทีเรือเนาะคอยกาจาเหมาะไปเลยเนาะเอานีเงินทีเรือเอาเอาไว้ใส่เนาะเงินทีเรือจากการซื้อนี่แหละเอาไว้เลยจะได้พิดกฎของยูทูบจะได้อดมินคนแบกกข่าอีกเนาะพี่น้อง เงินที่เลือกกับเรมอภัยไปเลยเนาะเจ้าก็สำนันและพมาณนั้นมิตรเอวยพร้อมเนี่ยเพื่อนแแ่ร์ขมุกขอบใจเด้ออพแม่พ่อแม่พี่น้องทั้งเมืองนอกเอ้ยเมืองฝรั่งก็ดีไอเจ้าห้างเจ้ามี่เจ้าร้านแม่ด้วยคือเก่าเลยผู้ขาวเลยมาเลี้ยงมาเกลือผู้ขาวผู้ขาวทุกอีดี๋เออและเงินที่เลือกกับเรมอภัยใต้จมนว่นโดยโดยคือว่าขอขมุกขอบใจได้เลยขมขุน อกพอก็ดีใจเจเป็นสะพานบุญหาย่หน้ามีช่วพ่นโตกึ้นตงาพ่นกระไรบ่บ่สกรตักบ่ใส่นีไหวมนบ่อมต่ว่าทั้งพวกสามันดีเด้ทั้งไงเด้อเขาต้องหลังใส่เส่ยังงรั่แช่ไปก่อนจะขึ้นเขขึ้นกรได้ยจงใส่มันเพราะว่าเขกะพุ้ยนี่เขากระบูกระพุ้ยใส่มันเออเเเเ ก็แค่แม่แต่เขามาตื่นเหมนห้องสอมเนาะแม่ไอ้เลยเหมือนปลาไข่หอยเนาะแม่ได้เลยหอยนี่ทองที่นี่ไปน้องของผี่น้องหอยจูบเพิ่นเอาผักข่อยเนาะพี่พี่เดี๋จะเอาผักนี่พี่เพิ่ดมาแซ่บเดี๋ยวจะมาออมกินเดี๋ยวจะทิปออมกินคผมบอกกับใจไายที่ของผากเิ่นให้พี่น้องหอยจูบหอยจูบ กนอยู่ใกล้ๆดิสิากไห้พอเขพัดอยู่ฝรั่งเลยเนากัสิประมาณนี้นี่เออลูกเออข้อกราใจแต่ก็จะได้ละเออใช่เลยแลวข้อขอาใจเพิ่นอยู่ฝรั่งนั่นแน่ข้อใจเลยคอแม่เอ้อะไรดีมีแหงเล้อใจเพื่อนแต่ก ถอยแม่มาซอยเีือแต่ถ้าถูกแม่ะถูกอีนี้อีโดแม่คำสมัย,มยแม่งวนแล้วก็แม่สลินท่าแล้วก็แม่จันง,งวนแล้วก็พ่อโปู่หลวงแล้วก็แม่ม้อนแก้วอินซีทะเซนคนอยู่ประเทศฝรั่งเศสเมืองโซเล่คนได้ฝากมาซอยเรือดีเนาะเออ พอคำพันธ์นั่นเราก็คนบานเกกูบานเดียวก็พอเลยพอคำพันธ์ไ้มุกขอบใจเจ้าได้ได้เดือเด้อเุมันจะเงืนเด้ออยาจุกชิยากเลยให้จุกให้มันให้ดำให้ด้วยเด้พอคำพันเอยนอกระสิบะมานนี้ไรเดียรครับเนี่บป่นี้เดดามล่าพรจากเลยเงินข้ากับตัวไรขาเคลือนก็ใส่ช้อยแม่นนะซื้อวันซื้อญากินเม่อเนี่เรา เมหนูก็ใคห้อยมาอะไรก็คือเจอชิดเจอเจ้าอย่ามากินเมื่อกินคือโขลางเทคนิี้มกินยากเนี้มูใหม่มากขครอีกสิว่าเจ้าไปดูโบยังันปัญญาอย่งไปโอเคเนาะไปเดี๋ยวจะไปเพียรคิดอีกนเนาะเอาเดิหนาได้ปะเนี่ยยูนีแมงแล้วเจอรามีฟูเพินใจบุญจาซอยเรื่ออีกก่อนกันที่มา เงี้ยอีกาะขอขอบใจไปกูคนไปออได้แล้วบันี้ไม่บายชมพี่นี่หอยพี่นองหอยไปออมกินเมื่อเด้อบนี้เด้อไปนเลนี่มันมันมันิโวานผดวกับลกน้นะไหนได้เชื้อตัวไหนได้เว้ยได้เว้ยบริบายังมิงกี้บอกบริบายังเขียรบอก ลากถ้วยติอยู่เรื่อยกันไปไปก่อนมาน่บายบายผมขอบใจเออเออเออ่อนมานน่ อันนอพี่นอตอนนี้ก็ะไดมากเลยนอแต่ซอยเรือพนนอกะมอดเทือนเลยนอสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจนอผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่มองนอกมัดขู่คนนอผู้ที่พนเก็มเงินร่วมกันมาซอยในคอนเทนต์นี่นอคอยก็หูแต่ซื้อว่าแม่คั้สมัยละก้แม่เงียนและก้แม่สุรินท่านอละก้แม่จันงวนแลวกะพ่อป้อยหลวงแลวก้แม่แม่ม้อนแก้วแลวก้พ่อคำพันนอแต่บหูว่า เพิ่นฝากมาหานภูลาธไรบ่ฮู้มีแต่ว่าเบิดลูุคนเพิ่นน่ะรวมมาทั้งเหมดนั่น250ดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนนั่เนาะคอยก็ได้มอบเงินให้เราแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องเป็นจํานวนเอ่อ9สน0 0 0ดสิบหเนาะก็ได้มอบเงินให้เราแล้วเนาะก็สิประมาณนนั่เนาะพี่น้องเนาะขอได้เงินเขอขอบใจ FC ทุกคนบาดนี้เนาะที่เขามาดส้มเนาะกับบางสืบพานมาก็แม่นเอาตุ้ยก็เอาตุ้ยเนาะได้ซอยเล่าเนาะ ก็ตอนน่ะคอยกระซือเข้าซานไปประมาณสี่กระสอบเนาะข้าวสานต้นนี้ที่เอาตุยเขา,าตุยซื้อให้ก็ยังกระสอบหนึ่งแล้ววะเนาะกับผู้ทีเอ่อพอคำพันเนาะได้บอกว่าซื้อไปให้อีกสองสอบมานี้เนาะกับประมาณนัน้นเนาะคอนเทนต์มือน,นี้ก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจลายเนาะเด็กเป็นสะพานบุญให้ขอให้พี่น้องอยู่ฝรั่งเศสผู้ที่เป็นผาญน้ำมมือนี้มีความสุขความเจริญในลายขอขอบใจสบายดี นี่นอพี่นองขอชี้ลเบิ้งคาใจ่ายทั้งเมิดนอถ่ายคลิปนี่นอถือว่าเงินสองไหลสองรอยดอลลาร์นอลอยหนึ่งแลกได้หนึ่งล้านสามแสนนอสองยมักจืออยู่สองล้านหกนองเงินทั้งเมิดสองล้านหกซื้อกระพุ้ยนอสองหน่วยนอห้าแสนหกสิบพันนอแล้วก็ซื้อซื้อเครื่องร่วมมาซื้อแพรบซื้อพุงสุรดซื้อย่างต่างๆที่ว่าเห็นน้ำกันในบินเมฆาอันสองแสนแปดสิบสี่พันนอแล้วก็ซื้อสินหมูแสนสาวพันนอ แล้วก็ซื้อมังม่หกสิบพันซื้อเขาสองสอหกแสนนอรวมทั้งหมดที่คอยซื้อหนึ่งล้านหกแสนสี่พันนอเงินเรืออยู่เก่าแสนเจ็ดสิบหกพันนอพี่น้องนอคอยก็เดยเงินให้เราเบิร์ตตัวนี้นอการสิประมาณนี้นอค่าใช้จ่ายนอพี่น้องนอประมาณนี้ก็ชุบหนี้ก็เห็นเบิร์ตคลิปนอคอยลงนอที่คอยไปซื้อเขาขอบใจอยู่บานหนึ่งเนอะ